สุดปลื้มกัปตันโตโน่ว่ายน้ำวันนี้ยอดบริจาค One Man The River ทะลุเกินเป้า วันที่ 22 ตุลาคม 2565 วันที่นักร้องนักแสดงหนุ่มอย่างโตโน่ภาคินคำวิไลศักดิ์จะว่ายน้ำข้ามโขงกับโครงการ One Man The River หนึ่งคนว่ายหลายคนให้ เพื่อระดมทุนสนับสนุน 2 โรงพยาบาล คือโรงพยาบาลนครพนมและโรงพยาบาลแขวงคำม่วนซึ่งผ่านไปครึ่งวันยอดบริจาคณเวลา 15 นาฬิกาเฉียด 47 ล้านบาทแล้วค่ะ แล้วก็มีแนวโน้มที่จะเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ จนกว่าจะจบกิจกรรม ถือว่าเกินเป้าหมายแล้วก็น่าภูมิใจมากเลยทีเดียวนะคะ กับสิ่งที่หนุ่มโตโน่ได้ทำในครั้งนี้ ทั้งนี้ถึงแม้ที่ผ่านมาจะมีดราม่าเกี่ยวกับการว่ายน้ำข้ามโขงของหนุ่มโตโน่ แต่ในวันนี้ค่ะเราก็ได้เห็นพี่น้องชาวไทยเข้ามาร่วมให้กำลังใจกันเป็นจำนวนมาก ผ่าน Facebook เก็บรักที่ได้มีการไลฟ์สดนะคะ แล้วก็มีประชาชนบางส่วนไปรอให้กำลังใจที่ลานพญาศรีสัตนคราชตั้งแต่เช้า อีกทั้งยังร่วมด้วยช่วยกันปันน้ำใจโอนเงินบริจาคอีกด้วยค่ะ ซึ่งเมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมารอบพื้นที่ลานพญาศรีสัตนคราชก็มีประชาชนมารอร่วมงานเป็นจำนวนมาก โดยเมื่อคืนที่ผ่านมามีฝนตกโปรยปรายมาตลอดคืนนะคะทำให้ลานกิจกรรมมีน้ำจังนอง ทีมงานก็ต้องช่วยกันกวาดน้ำออกเพื่อเตรียมงาน อีกทั้งดาราสาวนิชาณัฐนิชา พร้อมดารานักแสดงกว่า 10 คนแล้วนางรำอีก 200 ชีวิต ร่วมกันรำถวายพ่อปู่เป็นเวลา 12 นาที ดาวสาวนิชาบอกว่าเป็นเกียรติแล้วก็ดีใจมากๆที่ได้มารำในวันนี้ ขอให้วันนี้ทุกอย่างราบรื่นปลอดภัยสำเร็จอย่างที่ทุกคนตั้งใจไว้ค่ะ และสำหรับชุดที่ใส่รำนะคะ เรียกได้ว่าชุดสีโคตบูรณ์เป็นชุดที่วัฒนธรรมจังหวัดจัดให้เป็นเสื้อแขนกระบอกทรงพื้นเมืองทำจากผ้าฝ้าย มีผ้าซิ่นพื้นเมืองลายตะขอผ้าสบายสีแดง กลัดด้วยเข็มกลัดดอกไม้เป็นดอกไม้ประจำจังหวัด มีเครื่องเงินประดับตกแต่งสร้อยคอ ต่างหูแล้วก็ติดดอกไม้แดงที่ศีรษะ โดยผ้าจะถูกสั่งตัดพิเศษสำหรับงานนี้ แล้วท่ารำจะใช้ท่ารำสีโคตบูรณ์ประยุกต์ 14 ท่า และเมื่อถึงเวลาตามกำหนดนะคะหนุ่มโตโน่ภาคินก็ได้ทำภารกิจไม่หวั่นแม้กระแสน้ำเชี่ยว มวลน้ำแรง แล้วก็มีสายฝนที่โปรยปราย จากนั้นค่ะก็ได้ขึ้นฝั่งลาวเพื่อสักการะพระธาตุศรีโคตบอง ซึ่งตั้งอยู่ริมแม่น้ำโขง พระธาตุศักดิ์สิทธิ์คู่บ้านคู่เมืองของแขวงคำม่วนประเทศลาว และเป็นการพักร่างกายหลังว่ายน้ำโขงมาจากฝั่งไทย โดยมีพี่น้องชาวลาวมารอต้อนรับโตโน่แน่นริมโขง หลังจากนั้นค่ะก็ได้พักกินข้าวเที่ยงบนรถตู้ระหว่างเดินทางไปจุดต่างๆ ของฝั่งลาว โดยมีสาวนิชาณัฐนิชานักแสดงสาวคอยเป็นกำลังใจให้อยู่ไม่ห่าง โดยหลังจากนั้นค่ะตามกำหนดการนะคะโตโน่ก็จะมีการว่ายน้ำโขงกลับฝั่งไทยประมาณ 15:30 น.ค่ะซึ่งท้ายนี้นะจนจบกิจกรรม One Man The River ค่ะก็ผ่านไปได้ด้วยดีค่ะ เรียกได้ว่าทำเอาพี่น้องชาวไทยและชาวลาวนะคะปลื้มปิติมากเลยทีเดียว ทั้งนี้ค่ะทางjarm.com ก็ต้องขอชื่นชมหนุ่มโตโน่ที่ทุ่มเทแรงกายแรงใจให้กับกิจกรรมนี้อย่างมากค่ะ เพื่อโรงพยาบาลจะได้มีเครื่องมือแพทย์เพื่อใช้รักษาคนให้มากขึ้น อีกทั้งประชาชนยังได้ใช้บริการและก็เข้าถึงการรักษาได้มากขึ้นนั่นเองค่ะ
ลงโฆษณาได้ที่ 0880900800 เพื่อติดตามข่าวสารที่นี่ก่อนใคร กด Subscribe กดเลย กดสิคะ กดเลยค่ะ